สวัสดีค่ะ พบกับช่องเพาะปลูก channel อีกแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะเพาะปลูก channel จะพาเพื่อนๆมาทำการขยายพันธุ์อโกลนีมาพาร่ำรวยนั่นเองค่ะ ซึ่งอโกลนีมาพาร่ำรวยนั้นนะคะ ก็เป็นทั้งไม้ประดับนะคะ ไม้ฟอกอากาศ และก็เป็นไม้มงคล ที่นิยมปลูกกันนะคะ ตามบ้านเรือนร้านค้า และก็สถานที่ทำงานนะคะ เพราะมีความเชื่อกันว่าถ้าปลูกอโกลนีมาพาร่ำรวยแล้วนั้นนะคะ จะช่วยเสริมในด้านของโชคลาภแล้วก็ เสริมในการเรียกทรัพย์นั่นเองค่ะ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่มีนะคะ ก็สามารถไปหามาปลูกได้เลยค่ะ เพราะเขาเป็นพืชที่ปลูกและก็ดูแลง่ายมากๆเลยนะคะ ซึ่งการขยายพันธุ์นั้นก็มีหลายวิธีมากๆเลยนะคะ ทั้งการเพาะเมล็ดนะคะ การปักชำยอด และก็การแยกหน่อนั่นเอง โดยวันนี้เพาะปลูก channel จะพาเพื่อนๆมาทำการขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อนะคะ ซึ่งวัสดุและอุปกรณ์ในการปลูกนั้นนะคะ เราไม่ได้ใช้ดินเลยนะคะ ไปดูเลยว่ามี ขั้นตอนและวิธีการอย่างไรนะคะ ในขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราจะนำ กาบมะพร้าวขุยมะพร้าวนะคะ ที่ทำการแช่น้ำไว้แล้วนะคะ อย่างน้อย1คืนนะคะ มา คลุกเคล้านะคะ ผสมเข้ากับนี่เลยค่ะ มูลขี้วัวนะคะเราจะใส่ไปในปริมาณที่ เล็กน้อยนะคะ ใส่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเราจะมีปุ๋ยออสโมโคสผสมไปด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ โดยใช้ขุยมะพร้าว1ส่วน และก็กาบมะพร้าว1ส่วน บวกกับ มูลนะคะ ขี้วัวเล็กน้อยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ จะสังเกตได้ว่าเราจะไม่ได้ใช้ดินนะคะ ที่เป็นวัสดุในการปลูกเลยนะคะ เราจะใช้เพียงขุยมะพร้าวกับกาบมะพร้าวแค่นั้นนะคะ เพราะเขาเป็นวัสดุที่ เขาเรียกว่าร่วนซุยนะคะ ระบายน้ำได้ดีนั่นเองค่ะมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็นำกระถางนะคะ เลือกกระถางขนาดประมาณนี้เลยค่ะ ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการรองก้นกระถางนะคะ ด้วย กาบมะพร้าวสับนะคะ หรือเพื่อนๆนะคะ มีฐานนะคะ ก็สามารถใช้ฐานแทนกาบมะพร้าวสับได้เลยนะคะ อันนี้นะคะเราจะทำการแยกหน่อนะคะ ต้นอโกลนีมาพาร่ำรวยนั่นเองนะคะ คือ เราจะเอาเขาออกจากกระถางแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ เอาดินนะคะ ออกให้หมดค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆนะคะ เพื่อนๆระวังรากเขาจะขาดนะคะ จะเห็นได้ว่าเขามีหน่อเยอะเลยนะคะ ในกระถางเดียวนะคะ ซึ่งวิธีการขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อนี้นะคะ จะทำให้ต้นเขาโตเร็ว และก็เป็นวิธีที่รวดเร็วด้วยค่ะเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็ทำการหักนะคะ เบาๆนะคะ นี่เลยนี่ค่ะ ให้รากเขาติดมาทุกลำต้นเลยนะคะ นี่ สวยงามมากเลยค่ะ และเขาเป็นพืชที่ปลูกง่ายมากๆนะคะ การดูแลใจใส่ก็ไม่ต้องมากมายสักเท่าไหร่นักนะคะ เพราะเขาทนต่อสภาพอากาศที่แห้งแล้งได้ดีค่ะเพื่อนๆก็นำดินเมื่อกี้นะคะ ไปคลุกเคล้าผสมกันแบบนี้เลยก็ได้ค่ะเอาแล้วก็รองนะคะกาบมะพร้าวนะคะ มีฐานก็ใช้ฐานได้ค่ะ หลังจากนั้นเราจะใช้วัสดุปลูกใส่ไปแค่ครึ่งกระถางก่อนนะคะ แล้วก็นำนะคะ นี่เลยค่ะ ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยออสโมโคสหรือปุ๋ยละลายช้านั่นเองนะคะ มาทำการ ใส่ไปแบบนี้นะคะ ใส่ไปแล้วเราก็ใส่ต้นอโกดิมาพาร่ำรวยไปเลยนะคะ ให้รากเขาติดกับปุ๋ยเลยนะคะ จะทำให้ เขามีประสิทธิภาพได้ดีนะคะ สามารถดูดซึม ปุ๋ยได้ดีนั่นเองนะคะ นี่ซึ่งปุ๋ยออสโมโคสนี้นะคะ จะช่วยในด้านของ สีนะคะ จะทำให้สีของเขานะคะ กัดสีได้ดี แล้วก็เพิ่มความมันแล้วก็ความเงางามให้กับต้นอโกดิมาพาร่ำรวยนั่นเองค่ะ และนี่ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆขั้นตอนในการแยกนะคะ แยกหน่อก็ง่ายมากๆเลยไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ และวัสดุที่ใช้ก็มีเพียงขุยมะพร้าวและก็กาบมะพร้าวและก็มูลขี้วัวเพียงเล็กน้อยแค่นั้นเองค่ะ อันนี้คือต้นที่เราแยกเมื่อกี้นะคะ สองกระถางเมื่อกี้ก็ได้หลายต้นเลยนะคะ ได้1 2 3 4 5 6 7นะคะได้ทั้งหมด 7 ต้นทีเดียวเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ การดูแลนะคะก็เมื่อเราชำเสร็จแล้วนะคะ เราก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ หลังจากนั้นก็นำเขานะคะ ไปวางไว้ในที่ที่มีแสงแดดรำไรนะคะ อย่าวางไว้ในที่ที่แดดจัดจนเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้ใบของเขาไหม้ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการรดน้ำให้เขาแค่ วันละ1ครั้งก็พอนะคะ หรือว่า2วันครั้งก็ได้ค่ะ เพราะเขาไม่ได้ชอบน้ำมากนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ ขั้นตอนการดูแลเอาใจใส่ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ เพียงแค่ให้ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำแล้วก็วางเขาไว้ในที่ที่เหมาะสมเพียงแค่นั้นนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ ถ้าหากมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพาะปลูก channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ